สวัสดีค่ะ ดิฉันธัญพรสุนทรวงศ์ ขอต้อนรับคุณผู้ฟังเข้าสู่รายการเรียนรู้ภาษาอังกฤษกับ VOA Thai กรุงวอชิงตัน รายการที่จะนำเสนอความรู้เกี่ยวกับการใช้ภาษาอังกฤษในแบบอเมริกันในชีวิตประจำวัน ที่จะมาพบกับคุณผู้ฟังทุกเช้าวันอาทิตย์ ในช่วงแรกนี้เรายังอยู่กับเรื่องของการทำงานกันอยู่นะคะ ในยุคดิจิทัล Online Communication หรือการสื่อสารออนไลน์อย่างมีประสิทธิภาพเป็นสิ่งจำเป็น มาดูคำศัพท์สำคัญสำคัญที่เกี่ยวข้องกับการใช้อีเมล หรือการสื่อสารออนไลน์ในที่ทำงานกันค่ะ คำแรก attachment A T T A C H M E N T attachment หรือไฟล์แนบ ก็คือไฟล์ที่ส่งมาพร้อมกับอีเมล คำต่อไป spam S P A M spam หรืออีเมลขยะ หมายถึงข้อความที่ไม่เกี่ยวข้องกับผู้รับ หรือไม่เหมาะสมที่ส่งไปยังผู้ใช้อินเทอร์เน็ตจำนวนมาก ส่วน junk mail ก็หมายถึงอีเมลขยะ หรืออีเมลที่ไม่พึงประสงค์ ซึ่งมักจะเป็นโฆษณา การส่งเสริมการขาย หรือข้อความที่ไม่เกี่ยวข้องกับผู้รับ และถูกส่งไปยังผู้ใช้จำนวนมากเช่นเดียวกับสแปมค่ะ ต่อไปคำว่า thread T H R E A D thread หมายถึงกระทู้ หรือชุดข้อความที่โต้ตอบในหัวข้อเดียวกัน โดยเฉพาะในโซเชียลมีเดียหรือการสนทนาทางอีเมลค่ะ คำต่อไป Email Archive หมายถึงการเก็บถาวรอีเมล หรือการจัดเก็บอีเมลที่ไม่ต้องการให้อยู่ในกล่องจดหมายหลัก แต่ยังคงเก็บไว้เพื่อการอ้างอิงในอนาคต การเก็บถาวรอีเมลช่วยให้กล่องจดหมายมีความเป็นระเบียบ และสามารถเรียกดูอีเมลที่เก็บถาวรไว้ได้เมื่อจำเป็นค่ะ Inbox หรือกล่องจดหมาย คือโฟลเดอร์หลักที่อีเมลขาเข้าจะถูกส่งมา ซี ซี หรือ บี ซี ซี คือวิธีการส่งสำเนาอีเมลให้คนอื่น โดย ซี ซี ย่อมาจาก Carbon Copy และ บี ซี ซี ย่อมาจาก Blind Carbon Copy ซึ่งก็คือการส่งสำเนาให้คนอื่นอย่างเป็นความลับค่ะ คำต่อไป Reply หมายถึงการตอบกลับอีเมล ส่วน Reply All ก็คือการตอบกลับทั้งหมด เป็นฟังก์ชันที่ให้ผู้ใช้สามารถตอบกลับทุกคนที่รวมอยู่ในอีเมลเดิม ไม่ใช่แค่ผู้ส่ง และจะใช้เมื่อการตอบกลับนั้นเกี่ยวข้องกับทุกคนนะคะ ส่วน Auto Reply คือการตอบกลับอัตโนมัติ หรือข้อความตอบกลับอัตโนมัติ ที่ส่งออกไปจากอีเมลของผู้รับ อย่างเช่นในกรณีที่ผู้รับไม่ได้มาทำงานค่ะ Spam filter หรือตัวกรองอีเมลขยะ เป็นโปรแกรมที่ใช้ตรวจจับและบล็อกอีเมลขยะไม่ให้มาถึงกล่องจดหมายหลัก Read receipt หรือการแจ้งเตือนการอ่าน เป็นฟังก์ชันการแจ้งเตือนผู้ส่งเมื่อผู้รับเปิดอ่านอีเมลแล้วค่ะ Encryption หรือการเข้ารหัส คือกระบวนการเข้ารหัสอีเมล เพื่อป้องกันไม่ให้เนื้อหาถูกอ่านเมื่อถูกดักจับระหว่างการส่งค่ะ Compose หมายถึงการเขียนอีเมล หรือการร่างอีเมล เป็นขั้นตอนในการเริ่มต้นสร้างอีเมลใหม่ โดยการใส่เนื้อหาต่างๆ เช่น หัวเรื่องหรือ subject ข้อความในเนื้อหาอีเมล ผู้รับ และอาจมีการแนบไฟล์หรือ attachment ก่อนที่จะส่งออกไปค่ะ Forward หมายถึงการส่งอีเมล เป็นการส่งอีเมลที่ได้รับไปยังบุคคลที่สาม โดยสามารถส่งต่ออีเมลทั้งฉบับ หรือจะเพิ่มความคิดเห็นหรือข้อมูลเพิ่มเติมก่อนจะส่งก็ได้นะคะ Draft หมายถึงอีเมลที่ยังไม่ได้ส่ง หรือฉบับร่าง Recipient หมายถึงผู้รับอีเมล ส่วน Sender หมายถึงผู้ส่งอีเมลค่ะ และนี่ก็เป็นคำศัพท์ที่พบบ่อยๆในการเขียนอีเมลนะคะ ติดตามเรียนรู้คำศัพท์หรือคำพูดต่างๆที่ใช้ในชีวิตประจำวันกันต่อในสัปดาห์หน้าค่ะ ช่วงต่อไปคุณนิติการกำลังวันมีสาระน่ารู้จากคำในข่าวมาเสนอค่ะ
Private privately privacy สามคำนี้ใช้ต่างกันอย่างไร ติดตามได้ในคำในข่าวสัปดาห์นี้ค่ะ สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับคำในข่าวสัปดาห์นี้นะคะ พาดหัวข่าวของรอยเตอร์ระบุว่า Power of the Dog West Side Story take top Golden Globes at off-screen ceremony หมายความว่าภาพยนตร์ Power of the Dog และ West Side Story คว้ารางวัลลูกโลกทองคำในพิธีประกาศรางวัลแบบนอกจอค่ะ คำในข่าวสัปดาห์นี้ค่ะ ขอเสนอคำว่า privately จากเนื้อหาในข่าวนี้ที่ว่า Dark Western The Power of the Dog and the remake of West Side Story won the biggest awards on Sunday at a diminished Golden Globe ceremony held privately without the usual glitzy lineup of Hollywood's top television and movie stars. หมายความว่าหนังแนวคาวบอย The Power of the Dog และหนังรีเมค West Side Story คว้ารางวัลใหญ่เมื่อวันอาทิตย์ ในพิธีประกาศรางวัลลูกโลกทองคำที่จัดขึ้นเป็นการภายใน โดยไร้การไล่เรียงรายชื่อทัพนักแสดงโทรทัศน์ และภาพยนตร์ระดับต้นๆของฮอลลีวูดเหมือนที่เคยค่ะ คำว่า privately ในข่าวนี้ทำหน้าที่เป็นคำวิเศษขยายคำกริยานะคะ ซึ่งหมายถึงที่เป็นการส่วนตัวหรือส่วนบุคคลค่ะ ดังนั้นในบริบทของการจัดงานประกาศรางวัลลูกโลกทองคำครั้งนี้ จึงหมายถึงงานที่จัดขึ้นเป็นการภายในนั่นเองนะคะ มาต่อกันที่คำว่า private คำนี้เป็นคำคุณศัพท์ค่ะ แปลว่าส่วนตัว หรือมีความเป็นส่วนตัวค่ะ ไปดูการใช้ในประโยคกันค่ะ ตัวอย่างเช่น Kevin is a private person. You never know who he is dating. หมายความว่า เควินเป็นคนมีความเป็นส่วนตัวสูง คุณไม่มีทางรู้หรอกว่าเขากำลังคบกับใครอยู่ค่ะ ไปดูอีกหนึ่งตัวอย่างการใช้คำว่า private ในประโยคกันค่ะ ตัวอย่างเช่น Honey, if we book the hotel now, they will upgrade us to a villa with a private pool. หมายความว่าที่รัก ถ้าเราจองโรงแรมตอนนี้ เขาจะอัปเกรดให้เราเป็นวิลล่าพร้อมสระน้ำส่วนตัวเลยนะ มาต่อกันที่คำว่า privacy คำนี้ทำหน้าที่เป็นคำนามนะคะ แปลว่าความเป็นส่วนตัวค่ะ ไปดูการใช้คำนี้ในประโยคกันค่ะ ตัวอย่างเช่น The social media company has been criticized for putting its profit before users' privacy. หมายความว่าบริษัทสื่อสังคมออนไลน์ถูกวิจารณ์ว่า ยึดเอาผลประโยชน์มาก่อนความเป็นส่วนตัวของผู้ใช้สื่อสังคมออนไลน์ค่ะ มาต่อกันที่คำว่า privatization คำนี้เป็นคำนามของคำว่า privatize ซึ่งเกิดขึ้นเวลารัฐบาลนำองค์กรรัฐมาทำให้เป็นบริษัทนะคะ โดยเรามักได้ยินคำนี้ในบริบทของการแปรรูปรัฐวิสาหกิจนั่นเองค่ะ ไปดูการใช้คำว่า privatization ในประโยคกันค่ะ ตัวอย่างเช่น The government plans to raise billions of dollars from the privatization of a telecom agency. หมายความว่า รัฐบาลมีแผนที่จะระดมทุนหลายพันล้านดอลลาร์ จากการแปรรูปรัฐวิสาหกิจของหน่วยงานโทรคมนาคมค่ะ ส่วนคำว่า privy คำนี้เป็นคำคุณศัพท์นะคะ แปลว่าที่รับทราบถึงข้อมูลค่ะ ไปดูการใช้คำนี้ในประโยคกันค่ะ ตัวอย่างเช่น Sandy is no longer privy to top secret information of his organization after he was moved to an inactive post last month over a corruption scandal. หมายความว่าแซนดี้ไม่ได้รับทราบข้อมูลลับสุดยอดในองค์กรของเขาอีกแล้ว หลังจากที่ถูกย้ายไปอยู่ตำแหน่งที่ไม่มีบทบาทเมื่อเดือนก่อน เนื่องจากประเด็นอื้อฉาวเรื่องการทุจริตค่ะ มาส่งท้ายคำในข่าววันนี้ค่ะ ด้วยคำคมจากมาริลิน มอนโร นักแสดงสาวผู้เป็นตำนานในวงการฮอลลีวูดซึ่งเคยกล่าวเอาไว้ว่า A career is born in public, talent in privacy หมายความว่าการแจ้งเกิดในอาชีพมีขึ้นในที่สาธารณะ แต่ความเก่งเกิดขึ้นจากการฝึกฝนในที่ส่วนตัว ประมาณว่าคนดังจะปังในที่แจ้ง แต่คนเก่งจะซุ่มฝึกฝนในที่ลับค่ะ เอาละค่ะ หมดเวลาสำหรับคำในข่าวสัปดาห์นี้แล้วนะคะ ถ้าชื่นชอบคลิปของเรา ช่วยไปกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามเราได้ทุกช่องทางนะคะ แล้วกลับมาเรียนรู้คำศัพท์ใหม่ๆกับคำในข่าวได้ในครั้งต่อไป วันนี้ลาไปก่อน See you later สวัสดีค่ะ
ที่จบไปแล้วเป็นช่วงของคำในข่าวค่ะ และในช่วงนี้เราจะมาพูดถึงรัฐของสหรัฐต่อจากสัปดาห์ที่แล้วนะคะ สำหรับสัปดาห์นี้เราจะมาทำความรู้จักกับรัฐแมสซาชูเซตส์ซึ่งใช้ตัวอักษรย่อว่า เอ็ม เอ ค่ะ รัฐแมสซาชูเซตส์ตั้งอยู่ในภูมิภาคนิวอิงแลนด์ทางตะวันออกเฉียงเหนือของสหรัฐ ทางทิศตะวันออกติดกับมหาสมุทรแอตแลนติก ทิศเหนือจรดรัฐนิวแฮมป์เชียร์และรัฐเวอร์มอนต์ ทิศตะวันตกติดกับรัฐนิวยอร์กและทิศใต้ติดกับรัฐคอนเนคติคัตและโรดไอแลนด์ โดยรัฐนี้มีเมืองหลวงคือเมืองบอสตัน ซึ่งเป็นศูนย์กลางทางประวัติศาสตร์ วัฒนธรรม และการศึกษา และเป็นที่ตั้งของมหาวิทยาลัยชื่อดังหลายแห่งด้วยค่ะ รัฐแมสซาชูเซตส์เป็นที่รู้จักทั่วโลกในด้านการศึกษาที่มีคุณภาพสูง โดยเฉพาะในระดับอุดมศึกษา รัฐนี้มีมหาวิทยาลัยและวิทยาลัยชั้นนำหลายแห่งซึ่งรวมไปถึงมหาวิทยาลัยฮาร์วาร์ดและสถาบันเทคโนโลยีแมสซาชูเซตส์ ซึ่งเป็นสถาบันที่มีชื่อเสียงระดับโลกทางด้านวิชาการและงานวิจัยค่ะ ระบบการศึกษาของแมสซาชูเซตส์ยังเป็นหนึ่งในระบบที่มีมาตรฐานสูงที่สุดในสหรัฐ โรงเรียนของรัฐหลายแห่งในรัฐนี้มักจะติดอันดับต้นๆของประเทศในด้านความสำเร็จทางการเรียนการสอนและคุณภาพของครูผู้สอนนอกจากนี้ยังมีการสนับสนุนการเรียนการสอนทางด้านวิทยาศาสตร์ เทคโนโลยี วิศวกรรมศาสตร์ และคณิตศาสตร์ หรือ สเต็ม เป็นอย่างมากค่ะ ในปี สองพั พันยี่สิบสาม แมสซาชูเซตส์ได้รับการจัดอันดับเป็นรัฐที่มีระบบการศึกษาที่ดีที่สุดในสหรัฐ ด้วยอัตราการสำเร็จการศึกษาระดับมัธยมศึกษา และคะแนนสอบที่สูงกว่าค่าเฉลี่ยของประเทศค่ะ รัฐแมสซาชูเซตส์มีสถานที่ท่องเที่ยวที่น่าสนใจมากมาย ทั้งในด้านประวัติศาสตร์ วัฒนธรรม และธรรมชาติ ที่ดึงดูดนักท่องเที่ยวจากทั่วโลก ที่เมืองบอสตันเมืองหลวงของรัฐ มี Freedom Trail หรือเส้นทางเดินยาว สองจุดห้า ไมล์ ที่นำผู้เยี่ยมชมผ่านสถานที่สำคัญทางประวัติศาสตร์เกี่ยวกับการปฏิวัติอเมริกัน เช่น Boston Common Paul Revere House และ Old North Church ค่ะ Faneuil Hall ตลาดและห้องโถงประชุมที่สร้างขึ้นในศตวรรษที่ สิบแปด เป็นจุดสำคัญทางประวัติศาสตร์และแหล่งช้อปปิ้ง พิพิธภัณฑ์วิทยาศาสตร์บอสตัน หรือ Boston Museum of Science เป็นพิพิธภัณฑ์ที่ให้ความรู้ด้านวิทยาศาสตร์ เทคโนโลยี และธรรมชาติค่ะ มหาวิทยาลัยฮาร์วาร์ด ตั้งอยู่ในเมืองเคมบริดจ์ นักท่องเที่ยวสามารถเยี่ยมชมมหาวิทยาลัยเก่าแก่ที่มีชื่อเสียงระดับโลก ทั้ง Harvard Yard และพิพิธภัณฑ์ต่างๆในมหาวิทยาลัย นอกจากนี้ยังมีเมืองเซลัม ซึ่งมีชื่อเสียงจากการพิจารณาคดีแม่มดในปี หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบสอง นักท่องเที่ยวสามารถเยี่ยมชม Salem Witch Museum และสถานที่เกี่ยวกับประวัติศาสตร์ลึกลับนี้ค่ะ แหลมเคปคอดเป็นจุดหมายยอดนิยมเนื่องจากมีชายหาดที่สวยงาม หมู่บ้านชาวประมงและการล่องเรือดูปลาวาฬ นอกจากนี้ยังมีเมืองเล็กๆ เช่น Provincetown ซึ่งมีบรรยากาศศิลปะและวัฒนธรรมค่ะ เกาะมาธาวินยาร์ด เกาะพักผ่อนยอดนิยมของคนดังและนักท่องเที่ยว มีทัศนียภาพชายฝั่งที่สวยงาม และหมู่บ้านที่มีเสน่ห์เช่น เอ็ดการ์ทาวน์ และอุทยานแห่งชาติ Minuteman National Historical Park ตั้งอยู่ในเมืองคอนคอร์ดและเล็กซิงตัน เป็นสถานที่ที่มีความสำคัญทางประวัติศาสตร์ เกี่ยวกับการต่อสู้ครั้งแรกในสงครามปฏิวัติอเมริกาค่ะ รัฐแมสซาชูเซตส์มีชื่อเล่นว่า The Bay State หรือรัฐแห่งอ่าว ชื่อนี้มาจากลักษณะทางภูมิศาสตร์ของรัฐซึ่งมีอ่าวหลายแห่ง โดยเฉพาะ Massachusetts Bay ซึ่งเป็นบริเวณสำคัญทางประวัติศาสตร์ และการตั้งถิ่นฐานของผู้บุกเบิกในยุคแรกๆค่ะ นอกจากนี้ยังมีชื่อเล่นอื่นๆอีกนะคะ เช่น The Pilgrim State ที่สะท้อนถึงประวัติศาสตร์การเดินทางของผู้แสวงบุญ หรือ Pilgrims ที่มาตั้งรกรากในรัฐแมสซาชูเซตส์ค่ะ สโลแกนสำหรับการท่องเที่ยวของรัฐแมสซาชูเซตส์คือ It's all here ซึ่งแปลว่าทุกอย่างอยู่ที่นี่แล้ว สโลแกนนี้สื่อถึงความหลากหลายของสถานที่ท่องเที่ยวและประสบการณ์ที่นักท่องเที่ยวสามารถพบได้ในแมสซาชูเซตส์ ไม่ว่าจะเป็นประวัติศาสตร์ วัฒนธรรม ธรรมชาติ หรือการศึกษาค่ะ สำหรับมอตโต้ของรัฐนี้ก็คือ Emancipati Placidum sub Libertate Quietem ซึ่งเป็นภาษาละติน แปลเป็นภาษาอังกฤษว่า By the sword we seek peace, but peace only under liberty หมายถึง ด้วยคมดาบเราแสวงหาสันติภาพ แต่สันติภาพจะเกิดขึ้นได้ก็ต่อเมื่ออยู่ภายใต้เสรีภาพค่ะ คำขวัญนนี้สะท้อนถึงความมุ่งมั่นในการปกป้องเสรีภาพและความสงบของรัฐ ซึ่งมีรากฐานมาจากบทบาทสำคัญของแมสซาชูเซตส์ในประวัติศาสตร์การต่อสู้เพื่ออิสรภาพในสหรัฐค่ะ และนี่ก็เป็นเรื่องราวน่ารู้เกี่ยวกับรัฐแมสซาชูเซตส์นะคะ ติดตามเรียนรู้รัฐต่อไปสัปดาห์หน้าค่ะ ในช่วงต่อไปเราจะมาเรียนรู้ภาษาอังกฤษในช่วง Everyday Grammar กันนะคะ สำหรับช่วง Everyday Grammar ในวันนี้ เราจะมาเรียนรู้ในเรื่องของการ offering coffee or tea หรือการชวนดื่มชาหรือกาแฟกันค่ะ คนส่วนใหญ่ต้องดื่มชาหรือกาแฟเป็นประจำทุกวันนะคะ เช่นเดียวกับดอกเตอร์จิล และเธอก็ยังชอบเชื้อเชิญเพื่อนๆมาดื่มด้วยกันอีกด้วย ลองมาดูการใช้ grammar ในเรื่องของการชวนดื่มชากาแฟกันค่ะ
Would you like something to drink? I have coffee or tea.
จอห์นถามว่า คุณต้องการเครื่องดื่มอะไรไหม กาแฟหรือชาดีครับ จะเห็นได้ว่าจอห์นใช้กริยาช่วย would ในการช่วยเปลี่ยนความหมายของคำกริยาหลัก และยังช่วยสร้างประโยคคำถามที่สุภาพ โดยการสลับที่กริยาช่วยกับประธานในประโยคบอกเล่าค่ะ
A statement is, you would like something to drink.
เปลี่ยนให้เป็นรูปประโยคคำถามได้ว่า
Would you like something to drink?
นอกจากนี้เรายังสามารถใช้ can แทนการใช้ would ในการสร้างประโยคคำถามแบบเดียวกัน แต่ถ้าใช้ can ก็จะลดความเป็นทางการลงเล็กน้อย ลองมาฟังการใช้ can สร้างประโยคคำถามกันค่ะ
Can I get you something to drink? I have coffee or tea.
จะเห็นได้ว่าเราสลับที่คำกริยาช่วยและประธานในประโยคบอกเล่า จาก
I can get you something to drink.
เปลี่ยนเป็น
Can I get you something to drink?
Can I get you something to drink? I have coffee or tea.
ที่จบไปแล้วเป็นช่วง Everyday Grammar ค่ะ ช่วงนี้เราจะมาเรียนรู้คำศัพท์หรือวลีหรือสำนวน ที่ผู้ใช้ภาษาอังกฤษควรเรียนรู้เพิ่มเพื่อการใช้ในชีวิตประจำวันใน English in a Minute ในวันนี้เรามาเรียนรู้สำนวน up to snuff
Hey, Anna, are you all packed for Martha's big camping trip?
แอนดรูถามแอนนาว่าเธอเตรียมตัวจัดของเพื่อไปทริปแคมปิ้งครั้งใหญ่ที่มาธาจัดขึ้นเสร็จแล้วหรือยัง แอนนาตอบด้วยสำนวน up to snuff ว่า
Yeah, but my gear is really old. It's not up to snuff for a big camping adventure.
ก็เสร็จแล้วล่ะ แต่อุปกรณ์แคมปิ้งของฉันมันเก่ามากเลย ไม่รู้ว่าจะดีพอสำหรับทริปแคมปิ้งผจญภัยครั้งใหญ่นี้หรือเปล่า
I wouldn't worry. Martha's idea of camping is very comfortable. I'm pretty sure we are camping in modern cabins.
แอนดรูจึงบอกว่า ไม่ต้องห่วงนะ เพราะไอเดียแคมปิ้งของมาธาน่ะ สะดวกสบายมากเลย ฉันมั่นใจว่าพวกเราต้องนอนในเคบินที่ทันสมัยแน่นอน
If something is up to snuff, it meets an acceptable standard. It is as good as it needs to be. We often use this expression in the negative to describe something that is not up to snuff.
คำพูดที่ว่า something is up to snuff ก็หมายถึงการที่ของสิ่งนั้นได้มาตรฐาน หรือดีพอตามที่หวังหรือกำหนดไว้ เรามักจะใช้คำพูดนี้ในเชิงลบในการพูดถึงสิ่งของบางอย่างที่ไม่ดี หรือไม่ได้มาตรฐานค่ะ ที่จบไปคือช่วง English in a Minute
Welcome to English at the Movies, American Classics, where we teach you American English heard at the movies.
และช่วงสุดท้ายนี้ เราจะมาเรียนรู้ภาษาอังกฤษในชีวิตประจำวันของคนอเมริกันจากภาพยนตร์ ในช่วง English at the Movie วันนี้เราจะมาเรียนรู้การใช้คำว่า Ditto จากภาพยนตร์เรื่อง Ghost ที่เข้าฉายในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ กันค่ะ
It tells the story of a woman named Molly whose boyfriend Sam was murdered.
His spirit, or ghost, stays behind to warn Molly of danger with the help of Oda Mae, who is able to communicate with Sam's ghost.
Ghost เรื่องราวของหญิงสาวที่ชื่อมอลลี่ ซึ่งแฟนหนุ่มของเธอที่ชื่อแซมถูกฆาตกรรม แต่วิญญาณของเขายังคงวนเวียนเพื่อคอยเตือนภัยมอลลี่ ด้วยความช่วยเหลือของโอดาเม ซึ่งสามารถสื่อสารกับวิญญาณของแซมได้ มาฟังคำว่า Ditto จากภาพยนตร์เรื่องนี้กันค่ะ
Sam's dead, okay? He's dead.
Tell her I love her.
He says he loves you. Sam would never say that.
Ditto. Tell her ditto.
Just ditto. Ditto.
เมื่อโอดาเมพยายามบอกกับมอลลี่ว่าเธอสามารถติดต่อกับวิญญาณของแซมได้ แต่มอลลี่กลับไม่เชื่อ แซมจึงบอกให้โอดาเมพูดคำว่า Ditto ซึ่งเขามักจะใช้คำคำนี้เพื่อตอบกลับมอลลี่เสมอเวลาที่เธอบอกรักเขาค่ะ
Ditto is an agreement with someone's feelings or thoughts. It is a common way of saying, I agree.
คำว่า ditto ใช้ในเวลาที่เราเห็นด้วยกับความรู้สึกหรือความคิดของคนคนหนึ่ง เหมือนกับการพูดว่า เช่นเดียวกัน
Molly would express her love for Sam by saying, I love you, and he would answer by saying, ditto.
มอลลี่มักจะบอกกับแซมว่า I love you และแซมก็มักจะตอบกลับว่า Ditto ซึ่งก็หมายถึง I love you too นั่นเองค่ะ
Tell her I love her.
He says he loves you. Sam would never say that.
Ditto. Tell her ditto.
Just ditto. Ditto.
And that's English at the Movies.
สัปดาห์หน้าเราจะมีคำศัพท์จากภาพยนตร์เรื่องไหน มาติดตามกันในตอนต่อไปนะคะหมดเวลาสำหรับการเรียนรู้ภาษาอังกฤษกับ วี โอ เอ ภาคภาษาไทยจากกรุงวอชิงตันในวันนี้แล้วค่ะ ดิฉันธัญพรสุนทรวงศ์ผู้ดำเนินรายการ ท่านผู้ฟังสามารถกลับมาฟังรายการย้อนหลังได้ทางเว็บไซต์ของเราที่ ดับเบิลยู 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 ดอท voa thai ดอท คอม แล้วคลิกไปที่เรียนภาษาอังกฤษกับ VOA Thai สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ
ครับและที่จบไปเป็นรายการจาก วี โอ เอ ภาคภาษาไทย รายงานสดส่งตรงจากกรุงวอชิงตันประเทศสหรัฐ คุณผู้ฟังสามารถติดตามข่าวสารจากทั่วโลกได้ในทุกที่ทุกเวลาที่เว็บไซต์ voa thai dot com รวมถึงทุกช่องทางในโซเชียลมีเดีย Facebook YouTube Twitter และ Instagram เริ่มต้นวันด้วยการอัปเดตข่าวสารจากทั่วโลกผ่านรายการข่าวสดสายตรงจาก วี โอ เอ ภาคภาษาไทยและสุดสัปดาห์กับ วี โอ เอ ทั้งยังเรียนรู้เรื่องราวทางวัฒนธรรมและไลฟ์สไตล์ผ่านรายการภาษาอังกฤษแบบอเมริกันของเรา ติดตามความเคลื่อนไหวในประเทศสหรัฐการเมืองอเมริกันพร้อมเข้าใจที่มาที่ไปของเหตุการณ์สำคัญรวมถึงข่าวต่างประเทศจากแหล่งข่าวที่เชื่อถือได้ นอกจากนี้ วี โอ เอ ยังมีบทสัมภาษณ์และคอนเทนต์แบบ Exclusive จากบุคคลที่น่าสนใจหลากหลายวงการและยังมีเรื่องราวของคนไทยในประเทศสหรัฐอีกด้วย ขอบคุณนะครับที่ให้ วี โอ เอ ไทยเป็นส่วนหนึ่งในการติดตามข่าวสารสาระและเกร็ดความรู้ของคุณจากรายการต่างๆที่เรามุ่งมั่นนำเสนอเพื่อความเที่ยงตรงทันเหตุการณ์และมีประโยชน์ในทุกๆวัน